อภิวันธนาการไหวจอมธรรมพุทโธเทศเหนือเกตเก้าพระธรรมเจ้ายอดคูณ ขอให้บุญสู้คำอริยสงฆ์นมนอบเหนือวางเขียวพระไตรแก้วหงเงืองแล้วแด่ทอน บอนพระธาตุเจดีย์เหมือนหินวัชิราโสปนนยานหลวงปู่ศิลาธาตุมากโลนเหนือพื้นแผ่นไตร องค์เมตโยโพธพาหิตในพื้นสาภาษาตความนิรพานมุมฟังคือสำเภาทองใหญ่กวง หลวงปู่ทาน แห่งพระธรรมโว ลานา